ดีครับลูกพี่
ครับดีครับ
เก็บแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โห
มันได้ไม่เกะกะทางครับ
จะได้ไม่เก็บกล้าทางใช่ไหมโอ้ช่วยได้เยอะนะกระสอบทรายเนี่ย
ครับ ก็ปีนี้ก็กั้นกันอยู่ครับทำไมงั้นก็ท่วมครับ
โอ้ กันอยู่นะ ไม่งั้นก็ท่วมเลยอ๋อทางนู้นมันจะสูงกว่ามันจะไหลลงทางนี้เหรอครับ
ท่วม ทางนู้นมันต่ำ
ทางนู้นต่ำ
ครับมันจะมานี่
อ๋อมันจะไหลมานี้
ทางนู้นทางหัวตลาดนั่นเขากั้นกันไม่อยู่
กันไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยไป
ก็เลยเนี่ยมันบ้ามาทางดงปืนนี่ครับ
ท่วมทางนู้น อ๋อมันไหลมาทางดงปืนนี่ครับพี่
แล้วล้นไป ก็เลยพอดีเขาก็เลยกั้นกันช่วงนี้กันเลยทันกัน
ก็ทันกันใช่ไหมครับก็ไม่ข้ามถนนนะ
ครับถ้ากั้นไม่ทันก็เรียบร้อยเป็นทะเลหมด
<laughs> อ๋อแล้วนี่เก็บไปไหนครับเนี่ย
ก็เอาเข้าไปบ้านครับ
อ๋อเอาไปสำรองไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วอยู่หลังไหนครับเนี่ย
นู่นอยู่ตรงหัวโค้งนู่นเลย
อ๋อหัวโค้งครับพี่
โค้งหักซอกอะตรงนู้นนะ
นี่ อ๋อ นี่เอา เติมพลังก่อน
ครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
สักหนึ่งขวดก่อนครับพี่
ครับผม
<laughs> โหแล้วนี่ก็คนเดียวเลย
ครับไม่พอดีไปเปิดน้ำเข้านาก็เลย ขากลับบ้านก็เลยแวะเอาไปเที่ยวนึง
อ๋อก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยนะจะได้ไม่เกะกะทางนะครับพี่
ครับ ครับ รถเราจะได้ไอ้นี่กันได้หน่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวกลางค่ำคืนขี่อันตรายด้วยนะ
ใช่ครับ
เหนื่อยเลยเดี๋ยวหนักนะ
หนัก
ลูกหนึ่งไล่โลนะเนี่ย
เยอะไล่โลครับ
ไล่โลนะพี่
ดีไอ้ก็นี่ลูกใหญ่ด้วยทีแรกมันมาเล็กๆกันลูกเล็ก แต่นี่มาลูกล่างใหญ่ๆเขาเอากระสอบใหญ่มา
อ๋อ ทางแรกๆนั้นลูกเล็กใช่ไหม
ใช่
หลังๆที่ลูกใหญ่โอเคตามสบายพี่ไปแล้วครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม